มันเป็นรถไฟฟ้าของที่นี่อ่ะที่นี่อยู่ฝั่งยุโรปแล้ว โอ้ยเป็นเบที่ข้าม เบเล็ก ฝั่งนี้ก็อยู่ฝั่งนั้นก็ยังเป็นรถยุโรปเหมือนกัน
คือฝั่งยุโรปนะครับ ฝั่งซ้ายมือของเรือนะ ฝั่งขวามือของเรือนะครับ ยังไม่ใช่เอเชีย โอ้โห เพิ่งหันมาเห็น ฝั่งนี้จอดอยู่สองลำ ฝั่งนู้นมีอีกสองลำ เรือสำราญสี่ลำ วันนี้น่าจะบันเทิงนะ ทุกที่น่าจะคิวยาวทั้งหมดครับ เซนต์โซเฟียอาจจะรอคิวเข้าประมาณครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะ ถ้า คนแน่นอน เพราะว่าต้องถอดรองเท้าเข้าไป กั้นอยู่แต่ทั้งสองฝั่งเป็นยุโรปทั้งหมดนะครับ สแปน จะมีมาจากโซนยุโรปอิตาลีพวกฝรั่งเศสอะไรต่างๆพวกนี้ อ่ะเลดบู ได้ยัง ไม่เย็นอ่ะ ดีดีมากนะฮะ เขาใช้ข้ามระหว่างเอเชียกับยุโรปคนจะมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะข้ามนะครับข้ามโดยใช้เรือแบบนี้นะฮะ แล้วก็เรียกว่าประหยัดเวลานะครับ เนื่องจากว่าถ้ามาทางรถเนี่ยรถจะค่อนข้างเยอะ อ่ะใครอยากซื้ออะไรก็ซื้อดื่มซื้อทานกันก่อน นะครับ ส่วนด้านหลังกลมๆนะครับ ที่เป็นวอเตอร์โฟนนั่นนะฮะอันนั้นคือสนามฟุตบอลของทีมเบซิตัสนะครับเบซิตัสสเตเดียมเนาะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนาะเหมือนกันครับที่นี่ ฮาเร็มคือที่อยู่ของสุลต่านความหมายนะคือที่อยู่ของสุลต่านนะครับ แล้วก็เวลาเขาเข้าไปด้านในเนี่ยนะครับก็คือเฉพาะสุลต่านที่เป็นผู้ชายเข้าได้ คนอื่นที่เป็นผู้ชาย เข้าไม่ได้ครับ แต่ว่าพิพิธภัณฑ์ ที่นะครับ นะครับก็มาเก็บตรงนี้เนาะแล้วก็ถัดมาครับที่มีท่าเรือส่วนตัว แต่ว่าพอจังหวะเขาเขียนตาม พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับการเล่นนาวีเกี่ยวกับ เรื่องการเดินเรือครับใน ตอนนี้จะเป็นโซนย่านเบซิกตัสนะครับย่านเบซิกตัสแล้วก็จะเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นนะฮะวัยรุ่น Turkey นะครับจะอยู่ที่นี่กันเยอะเพราะว่ามหาลัยเยอะนะครับ ก็จะมีแหล่ง ที่กินที่ดื่มนู่นนี่นั่นต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลย Just University
แลนด์โฟร์ซีซั่น มีท่าเรือ
นะครับแล้วก็จะจุดเทียนแบบสว่างไปทั่วเลยนะครับ เปลี่ยนเสื้อเฉย เปลี่ยนไปมาก เสื้อสีส้ม 100 กว่าบาทเองนะ เท่ากับ KFC McDonald's บ้านเราเลยนะครับ อย่าง Starbucks อย่างที่ผมบอกถ้าเจอร้านกาแฟที่เป็น Starbucks กับแบรนด์ local ท้องถิ่นนะครับ กิน Starbucks ถูกกว่า เพราะว่า local เนี่ยส่วนใหญ่อย่างอเมริกาโน่ก็ขายแบบ
Hello.
Bay bay yap. Bak yabancı onlar. Hello diyecek. İngilizce konuşacak. Hello de.
Like a baby.
Hello de.
Like a dog. ว่าไง